สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ จะมา review skincare ยี่ห้อน้องใหม่ในตลาด การใช้ skincare เนี่ย เดือนหนึ่งมันจะเห็นผลหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสาร active แต่ละตัวแต่ละยี่ห้อของเขาอะเนอะว่าเขาใส่อะไรลงไป ผิวหนูนาอย่างเงี้ยอาจจะถูกกับตัวนี้บางคนอาจจะถูกกับตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่หนูนาเลือกที่จะมา review เพราะว่าหนูนาใช้แล้วนารู้สึกมันดีขึ้น ยี่ห้อที่ว่าก็คือยี่ห้อ A2P เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ คือ Product ของเขาจริงๆมีหลายลายมาก เขาทำมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ลาย แต่ว่าค่อยๆ launch ออกมานะคะ ตัวชูโรงของเขาคือสารสกัดที่มาจากข้าวแดง ตอนแรกนะแบบข้าวแดงคืออะไรข้าวกล้องหรอ หรืออะไร ซึ่งเขาบอกว่าเอามาจากต้นข้าวที่ปลูกบนภูเขาหิมาลายัน สิ่งมีชีวิตหรือพืชต่างๆที่สามารถจะเกิดขึ้นได้บนนั้นเนี่ย มันค่อนข้างยากมากๆ มีออกซิเจนน้อย แล้วก็พืชที่จะอยู่ได้มันจะต้องมีความแข็งแรงมาก ให้ห้องแลบสกัดเอาสเต็มเซลล์อะหรือเอาเซลล์ที่แข็งแรงของข้าวอะที่มันสามารถอยู่รอดได้อะเอามาสกัดแล้วเอามาอยู่ในนี้ แปลว่าจะต้องเป็นสิ่งที่แข็งแรงมาก ช่วยฟื้นฟูองค์รวม ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยความกระจ่างใสความเต่งตึงทุกอย่างช่วยหมด สังเกตว่ามันจะมีความหนึบ คล้ายๆกับ snail นะ แต่ว่าไม่ได้หนึบขนาดนั้น ซึมลงผิวเร็วมาก กลิ่นที่ได้เป็นกลิ่นธรรมชาติมากๆ ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้คู่กับตัวผง powder ช่วยเรื่องยกกระชับด้วย และที่สำคัญคือ หน้าที่ร่วงโรย หน้าคล้ำใต้ตาก็ดี หรือว่าริ้วรอย มุมแก้มก็ดีนะคะ มันจะช่วยทำให้ตื้น ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็ตื้น คือหนูนาเนี่ยไม่ได้เป็นคนมีริ้วรอยเยอะขนาดนั้น แต่ที่สำคัญคือรูขุมขนหนูนากระชับลงจริงๆ เวลาหนูนาใช้เนี่ยนาใช้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้บริเวณกว้างจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้ ให้เอาเนื้อ Serum ของเขาเนี่ยนะ หยดลงไป เอาตามความเราชอบตามความหนืดเลย นอกจากมันช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นแล้วนะคะ สร้างโปรตีนให้กับผิวด้วย มีกรดอะมิโน คุณสมบัติพิเศษของเขาคืออนุภาพเล็กมาก พอมันซึมเข้าง่าย ป้องกันชั้นผิวข้างใน ในการที่จะเอาน้ำออกมาจากผิว มันก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ ทำให้ผิวแข็งแรง ที่สำคัญเลย มันทำให้ผิวกระจ่างขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียน แต่งตึงกระชับ ก็แล้วแต่วินัยของเรานะ เราก็ต้องใช้อย่างประจำนะคะ เอาง่ายๆว่าเอามาขนาดนี้ก็พอนะคะ แล้วเราก็ ใส่ ตัว Serum ของเราที่มันเหลวๆอ่ะเข้าไป ใช้ร่วมกับยี่ห้อใดก็ได้หมดเลยนะคะ บนโลกนี้ถ้าเกิดคุณใช้ Serum อยู่นะ เนี่ยสังเกตดี ความชุ่มชื้นบนมือนะยังมีอยู่ แค่ลงไปละลายเลย มันซึมกับผิวเร็วมาก อนูมันเล็กมากๆอะค่ะ มันสกัดออกมาเพื่อที่จะให้มันเป็น concentrate แล้วละลายกับ Serum ได้ดีมาก ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเข้มข้น ซึ่งเขาแนะนำอะให้ใช้เสริมกันกับตัวคอลลาเจน สมมุติฟื้นฟูกันไม่พออีก มีตัว Sleeping Mask ตบท้าย ตัว Sleeping Mask เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิง คือผู้ชายไม่มานั่งละลายกันหรอก สองตัวเนี้ย แต่ว่าเขาจะใช้ตัวนี้จบเลย มันก็คือเป็นเนื้อครีมปกติ night cream ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยนะคะ แต่ว่า มันสามารถทาข้ามคืนได้เลย แล้วเป็นเสมือนมาสก์ได้ แต่ทาไปแล้วว่าหนูนะไม่รู้สึกว่ามันเหนียวหรือหนักหน้านะคะ มันมันซึม เพราะเราอะใช้ใช้ตัวผงกับ Serum เนี่ยลงไปก่อน แล้วเอาตัวเนี้ย บล็อกเอาไว้อีกทีนึง มันจะช่วยทำให้เก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีมากขึ้นนะคะ สารสกัดจากมันเทศและสารสกัดจากถั่วเหลืองด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นหนักเข้าไปใหญ่เลย ทำให้เวลาแบบใช้แล้วอะ มันเหมือนเรามีแบบกลูตาไทโอนเบาๆ สกัดจากต้นทามป่าที่มันมีแบบกลูตาไทโอนนะ มันเหมือนเราแบบได้กลูตาเข้าไปด้วย มีวิตามิน A วิตามิน C E ทำให้เด้งเลย คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ต้องไปงาน ใช้ Serum ผสมกับตัวผง ร่วมกัน แล้วใช้ตัว Sleeping Mask ปิดท้ายไปโปะไป ถ้าใครจะไม่ใช้ทุกวันก็ได้ ใครเสียดายที่แบบฉันมีครีมอยู่แล้ว แล้วแบบไม่อยากที่จะต้องแบบไปเสียตังค์ เราเลือกตัวใดตัวหนึ่ง Serum ไปเสริม ถ้าเรามีครีมอยู่แล้ว Serum ไปเสริมตอนแรกก็ได้ หรือว่ามี Serum อยู่แล้ว เอาตัวผง powder เนี่ยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นนางเอกของแบรนด์นี้เลยนะคะ คิดดูมาจากข้าวแดง ไม่มีแบรนด์ไหนที่ที่สามารถสกัดมาจากข้าวแดงจากที่ปลูกบนหิมาลายันนะ มันก็จะมีสารบางอย่าง สารสกัดบางอย่างที่ แบรนด์อื่นมันไม่สามารถที่จะแบบทำได้ ก็เอามาผสมกับ Serum ที่เรามี หรือ เรามีทุกอย่างอยู่แล้ว แต่เราอยากจะใช้ overnight mask เอามาให้คุณผู้ชายก็ได้ที่แบบขี้เกียจ ทาหลายๆตัวหลายๆ step โปะอันนี้ไปทั่วหน้า เพราะปกติถ้านาขี้เกียจใช้โทนเนอร์ เคลียร์รูขุมขนอะไรเสร็จเรียบร้อยใช้อันนี้โปะลงไป แล้วก็เน้นๆใต้ตา ก็คือจบเลย สาม ตัวนี้ อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็มามาลองใช้ดูนะคะ สิ่งที่ที่หนูนาใช้ว่าดี บางคนใช้อาจจะรู้สึกดีกว่าก็ได้ ไม่ถูกกับอะไรมาใช้อันนี้ก็อาจจะดีก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวบอกราคากันก่อน ราคาขายนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ เขาลดให้เหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เวลาใช้ใช้แค่นิดเดียว หนึ่ง drop หรือ สอง drop ก็พอแล้วนะคะ แล้วต่อไปตัวที่เป็นผงจากปกติขาย แปดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้เท่ากับแบบ กระจิบเดียวเองอะ เอ่อ ถั่วเขียวอะ แต่หนูนาเวลานาใช้นาใช้มากกว่านั้น เพราะนารู้สึกว่านาอยากให้มันแบบใต้ตามันดีจริง แบบผิวตรงอื่นกระชับเรียบเนียนจริงอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยควักใช้เยอะๆหน่อย ก็ประมาณแบบครึ่งช้อน ครึ่งช้อนเล็กๆอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ sleeping mask ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดให้เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แปดร้อยเก้าสิบ บาท sleeping mask ใหญ่มาก สามสิบมิลลิลิตร โคตรใหญ่เลย แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเฉพาะช่วงโปรโมชั่น เดี๋ยวยังไงหนูน่าจะใส่ราคาและทุกอย่างไว้ข้างใต้นี้ ของดีบอกต่อ อะไรไม่ดีนะไม่เอามาพูดอยู่แล้วนะ บอกเลยนะต้องใช้ก่อน แล้วค่อยมาบอก ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันมาจนช่วงท้ายๆ มีคำถามอะไรนะคะ ก็ถามลงมาใน comment box ข้างล่างได้นะคะ ลุควันนี้ที่แต่งหน้าปากที่ทาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อยากทราบว่าแต่งโดยใช้อะไรนะคะ ก็ scroll down ลงไปข้างล่างที่ description box ข้างล่างนะคะ น่าจะเขียนไว้หมดเลยว่าน่าแต่งด้วยอะไรนะคะ ลงไปดูที่ข้างล่างได้น่าจะเขียนรายละเอียดไว้ทั้งหมดทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ จะเป็นอะไรกันแต่งหน้าหรือจะมา review ค่อยมาติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ